ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลกนะเจ้า ท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีผู้ดำเนินรายการข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการนะเจ้า ตอนนี้เรามาติดตามกันต่อเรื่องราวทางด้านการเกษตร พบกับท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีพร้อมกับท่านอาจารย์สกุลมนคำข้าราชการบำนาญกรมการข้าวครูใหญ่เฮียนข้าวและเจ้านาต่างอากาศสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันต่อกันดีกว่าเจ้า
มีคำถามที่น่าฟังนะ
ครับ
คำถามแรกนี่นะ เปิ้นถามว่า อยากจะรู้ว่าข้าวแดงที่หุงให้นักโทษกินเนี่ย มันลุกที่ไหนมามันปลูกจังหวัดไหน มันเป็นข้าวแบบใด นี่อันที่หนึ่ง อันที่สอง จากสันปะตอง ถามมาว่า เอาข้าวเจื้ออันเดียวกันนี่นะ จากเมืองฝาง สันปะตองหนึ่งหรือกขหกก็แล้วแต่ เอามาปลูกแล้วนี่ มาปลูกทางบ้านทางสันปะตองนั่นนะ รสชาติมันอย่างต่างกัน มันบ่เหมือนกัน มันเป็นเพราะอย่างกันแน่ คุณวางถามมา แม่วางไม่ใช่คุณวาง
ครับ
แม่วางถามมาว่า ปลูกข้าวยามหนาวแล้ว มันอย่างบ่ค่อยดีบ่ค่อยงาม มันเป็นเพราะอะไรอย่าง เจิญจานได้เลยจะเลือกตอบแบบใด
วันข้อหนึ่งนี้น่าสนใจแต่
เออ
อืม ข้อมูลนี่ต้องส่งมาเลยนะว่า แบบแบบเคยเสาะหาเหมือนกันนะ อันนี้นะครับ
อืม
ก็ขอขอติดไว้ก่อนเนาะ
ขอติดไว้ก่อน
ติด ติดไว้ก่อนครับอันนี้นะน่าสนใจถ้าว่ามันเอามาจากไหนนะอืม
แล้วมันปลูก มันไม่เป็นข้าวอย่างเพราะมันแข็ง
มันแข็งนี่ น่าจะอนุมานมาจากเข้าทาง ทางใต้ นะครับ
ไปเข้าภาคกลางนี่แกแล้วภาคใต้
ครับ ภาคกลางลงไปจนถึงภาคใต้นะครับ
อืม
แต่ว่าจะเป็นเป็นพันธุ์ในอย่างนี้ โอ้ยเป็นพันธุ์ในอย่างเนาะครับ
แล้วมันเป็นข้าวกล้องแม่นก็
ใจใจ เออมันจะเป็นข้าวกล้องสีอย่างไรก็มันมันคล้ายๆกับข้าวที่มันสูนในข้าวเจ้าของเฮานะฮะ
นั่นแหละ
มันจะแข็ง
อืม
นะแข็งเสร็จแล้วก็ถึงจะหุงยังยังได้มันก็ มันบ่ บ่นิ่มบ่นวลนะฮะ
เหมือนข้าวดีดข้าวเด้งนี่กะ
ข้าวดีดข้าวเด้งนี่ เออ บ่พอแข็งนะครับอาจารย์ครับ
บ่แข็งกะ
ข้าวแดงนี่จะจะแข็งไปเลย
อ๋อ
เออมันมีแหมอย่างครับอาจารย์ครับ อัน ข้าวที่เปิ้น เปิ้นฮ้องว่าข้าวข้าวดีดข้าวดีดหมายถึงว่าข้าวที่ยิงออกจาก กลุ่มข้าวขาวข้าวใสเขานี่นะข้าว
อืม
ข้าวเจ้านะ
อืม
มันจะเม็ดยาวพอๆกันแต่สีมันออกจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ
อืม อืม
อันนี้จะมีความตึงความนุ่มความแข็งสูนกันท่านเลย
อ๋อ
นะแต่ว่าเขานี่จะจะนิยมซื้อกันมา ไก่
เยอะหือไก่
นะ หรือบางครั้งที่เปิ้นมีรายได้น้อยเปิ้นก็ไปหุงกินได้นะ
อืม
ครับอาจจะเป็นข้าวกลุ่มนี้ก็ได้มีมีค่อนข้างมากเลยอาจารย์นะ
อ๋อ
เออสิบห้ากิโล ตกอยู่ประมาณประมาณนะสองร้อยกว่าบาทสักหน่อย
อืม
นะ น่าจะอาจจะเป็นกลุ่มนี้ก็ได้นะ
สีแล้วกะ
สีเรียบร้อยแล้วครับเป็นข้าวสารเรียบร้อย
โอ้
ครับอาจจะเป็นข้าวกลุ่มนี้นะฮะเม็ดมันออกเหลืองๆแดงๆก็มีมันจิตถึงกับแดงที่แดงแบบข้าวแดง ที่เราเอาไปหุงกินกันนั่นนะ
อืม
คนละเรื่องคนละอย่างครับ
เป็นข้าวตกเกรดเนาะ
ได้ครับข้าวตกเกรดนะฮะ ราคาจะถูกลงน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะ
เออ นี่ นี่คาดคะเนนะ
ครับคราวนี้ถ้าถ้าได้ข้อมูลแต่เดี๋ยวผมจะ ตอบแหมกรรมนะครับ
ได้เลย
ครับเอาคำถามที่สอง
ที่สอง
เอาข้าว ข้าวนึ่งเนาะครับข้าวเหนียวนี่นะลุกตั้งว่าเจือมลุกตั้งเมืองฝางมาปลูก
อืม
ทาง ตักใต้ทางตักใต้ของโซนทางใต้ของเชียงใหม่เนาะเสร็จแล้ว รสชาติ มันก็เปลี่ยนไปจะตัก ครับมันมันขึ้นกับสภาพแวดล้อมนะครับสภาพแวดล้อมของอากาศนะครับ
อ๋อ อืม
ข้าว ถ้าถ้าเขานึ่งเขากินเขานึ่งนะเขาลุกตั้งใดมาคนขายเขาเข้าเจียงไฮ้
เข้าเจียงไฮ้
เข้าพะเยาเข้าเจียงไฮ้เข้าเมืองแป้เมืองน่านเข้าเมืองฝาง
อืม
ไม่อายอย่างตะพุ้นนะครับ
มันอ่อนนุ่มกะ
มันอ่อนมันมันนุ่มแล้วมันหอม
อ๋อ
ข้าวเมืองเป้าก็ยังยังดีอยู่นะครับแต่พอว่าเอามาปลูก โซนทางลุ่มของเชียงใหม่มาสักหน่อยเนี่ย
อืม
อุณหภูมิทางเพเนี่ยมันจะต่ำจะสูงกว่า ทางตอนบนของประเทศ หรือว่าฝั่งทาง
เออ
ตึงเจียงไฮ้ พะเยานะฮะ
อืม
น่าจะเป็นการสะสมอาหารในในเม็ดข้าว นะฮะ
อืม
เลยเยื่อให้รสชาติ และความนุ่มความอย่างนี้ เปลี่ยนไปจะนักนะ ก็บัดผมเคยไปต้องเจียงเจียงไฮ้เนาะแล้วเอาเข้า เครื่องปุ้นมัน มานึ่งกินเนี่ยนะ
อืม
เทียบกับบ้านเฮาบ้านเฮากับพันธุ์เดียวกันแต่แต่ปลูก มันตั้งบ้านเฮานี่แค่สันทรายนี่บ่ได้เนอะมันกระด้าง
เออ
อ่ะมันกระด้างหน่อยเฮา เวลาเฮาเคี้ยวนี่
มันเป็นอย่างที่เปิ้นว่า จี ไอ จี ไอนะครับ
ครับ มันมันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละนะถ้าใครจะ จี ไอ เนี่ยควรจะเอา ตัวนี้เข้ามา มาอ้างอิงนะครับ
อืม
สภาพภูมิประเทศนี่แหละครับ
แม่น
ความชื้นมีแสงเต้าอันเต้าอีอุณหภูมิระรีนะครับ
อย่างข้าวหอมมะลิกุลาทุ่งกุลาร้องไห้นะอาจารย์
ครับ
และข้าวหอมจังหวัดนี่ มันต่างกันอย่างไรนะ
ทีนี้เราข้ามมาตรงเพนข้าวหอมจังหวัดก็ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลานะ
เออ
ข้าวหอมจังหวัดนะข้าวหอมจังหวัดนี้กระทรวงพาณิชย์เป็นเป็น กำหนดเขตมาเนาะครับอย่างของ ของทุ่งกุลาอันนี้เราจึงเชื่อถือว่าเออมัน เอามาหุงเมื่อใดมันก็นิ่มกัน นวลกันลำหอมตัวนะฮะ
อืม
เออปีปีเนี้ยนะผมถาม เพื่อนเดียวกันเนี่ย ที่เคยเรียนด้วยกันเนาะ ก็เสียนมาแล้วก็เนี่ยนาน่ะ
อืม
เนี่ยนาเหมือนผมนี่นะก็ว่าปีแล้วนี่เข้ามันบอกพอหอม
เออ
ปีนี้นี่น้ำกระท่วมแบบมันแน่ใจว่าจะหอมกอนะเพราะยังไม่ได้สีเตื้อนะฮะ
เออ อืม
อันนั้นที่ถามคำว่าหอมกอนะ แต่ว่าความนุ่มความอย่างนี้ของเพื่อนจะจะดีกว่าของเรา แต่ความแกร่งความอย่างนี้ก็คือความ ความที่เป็นข้าวสารและจะเป็นข้าวใหม่หรือข้าวเก่า เฮาบ่ต้องลดน้ำเพิ่มน้ำนักเหมือนข้าวทางบ้านบ้านเฮานะ
อืม อืม
บ้านเฮาเนี่ยเป็นข้าวเจ้าใหม่นี่โอ้ใส่น้ำนักนี่บ่ได้เนอะแจะเลยนะครับ
อืม
กินบะลำนะครับ ทีนี้มาข้าวหอมหอมจังหวัด
อืม
เชียงใหม่ก็ละปูน เชียงใหม่อยู่ในเขต
อ๋อ
ข้าวหอมมะลิไทย แต่ละปูนไม่ได้อยู่ในเขตข้าวหอมมะลิไทย
เออ หั่น
นั่นนะฮะมันก็จะเกิดการ เคลื่อนย้ายจาก ข้าวหอม ที่ปัจจัยอยู่ใน เขตข้าวหอมมะลิไทย เข้ามาสู่ในภาคในในเขตที่เป็นข้าวหอมมะลิไทย นะฮะอย่างเชียงใหม่เชียงรายพะเยาหมู่นี้แม่นนะครับ แต่ปูละปางบัดใจนั่น
ที่มันเลื่อนมาเนี่ยเพราะว่าราคามันต่างกัน
ใช่ครับทำให้ การเกิดการเคลื่อนย้ายแล้วผลผลิต ที่หันนักผลผลิตที่หันน้อยนะฮะ
อืม
มันมันมีความคลาดเคลื่อนนี้ด้วยนะ
อืม
เนี่ยคือ ความได้เปรียบเสียเปรียบ กัน นักในด้านราคานะ
ทางพาณิชย์เปิ้นกำหนดก็ หรืออย่างไร
ใช่ครับ พาณิชย์กำหนดที่จริงน่าจะเอาเขต ตัวที่ เขตภูมิอากาศนี่แหละครับน่าจะเป็นตัวกำหนดนะครับ
อืม อืม
อย่างข้าวนึ่งทางภาคเหนือเขานี่จะดัง นะโดยเฉพาะข้าวนึ่งเชียงไฮ้นะ
เอ่อ อืม
ครับ ไปดังแต่กรุงเทพนะครับเขานึ่งตรงไหนตั้งเหนือไม่เพื่อจะลูกคนซื้อและราคาแพงแพงกว่าทาง ไปทางภาคอื่นนะครับ
คุณภาพมันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับความเย็นความอย่างเฮามีนะครับ
อืม
เชียงใหม่เฮานี้ก็มีเขตที่ ปลูกข้าวหอมมะลิมีคุณภาพ นะถ้าประกวดกันระดับจังหวัดเนี่ยนะ
อืม
ได้ที่หนึ่งตลอดจะมีเขตดอยสะเก็ดสะกะแปง เมืองเป้าเมืองฝางหมู่นี้นะครับ
อืมอืม
เขตที่ปลูกข้าว หอมมะลิหรือข้าวกขหกได้ดี
อืม
แต่ประเด็นนี้กลายเป็นบ้านเจ้าสันไปนักแล้ว
ท่าน
ครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะพื้นที่การเกษตรเนี่ยหดหายไปนะฮะ
อืม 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 แล้วผักกาลำดวนเหรออาจารย์
ผักผักกาลำดวนนี่เป็นของกัมพูชาอ๋อครับ
อ่า
กัมพูชาเพื่อนจิมก็อยู่ในกลุ่มข้าว ข้าวหอมมะลิเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขต
อืม
ติดต่อชายแดนเนาะเมื่อก่อนนี่มันมันมาได้เป็นของเอ่อ กัมพูชาเนาะสมัยก่อนที่เป็นก่อน รัชกาลที่ห้านะฮะ
อืม
บริเวณนี้ยังเป็นของสยามอยู่นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ถูกฝรั่งเศส แบ่งแยกไปเรือนแรกกับอย่างของเปิ้ลหูนะ
อืม อืม
ครับ ก็ทำให้เราเสียพื้นที่ปลูกข้าวหอมไปนะครับ
อ๋อ
แม้กระทั่งฝั่งลาวนี่เหมือนกันแม่นดึงดึงปึ๊กเลยนะฮะเลยถูก
อื ม
ถูกฝรั่งเศสแบ่งแยกไปนะครับ ก็เลย
อืม
เอ่อข้าวหอมก็เลยถูกแยกไปอยู่ เป็นประเทศประเทศไปนะครับ ยกเว้นที่เป็นปรับปรุงใหม่
พูดถึงคุณภาพข้าวหอมแล้วเนี่ย ลักษณะภูมิประเทศนี่เป็น หลักสำคัญหน่อยอาจารย์
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่า ก็หมายความว่าอากาศ
เออ ใช่ครับ
อาหารในดินโดยน้ำโดยอะไรอย่างโดย ฝนฟ้าโดยก็อาจารย์
ครบหมดครับที่อาจารย์อู้มาเนี่ยนะครับแม่น
อืม
หมด อุณหภูมินะครับของ
อ่า
ของอำเภอป้าว จะ ต่ำกว่าตั้งเมื่อคืนนะครับเมื่อเช้ามันลวดถึงขควายนะจะจะต่ำกว่าตั้งสันทรายไปประมาณ
อืม
สองสามองศาครับอาจารย์ครับหน้านี้นะครับเมื่อคืนคืนก็จะต่ำกว่า
อืม อืม
หน้าฮ้อนก็จะต่ำกว่าประมาณหนึ่งสององศานะครับ แล้วตังสันทรายนี่จะเย็นกว่าตังสันปะตอง
เออ
โซนไปทางผู้ผมก็รู้สึกเลยนะวันนั้นที่ไปประชุมกันนะ โอ้โหอย่างเงี้ยได้นี่พอ อัน อุณหภูมิที่มือถือเนาะผมไปจะบอกเออ
อืม
บอกสันทรายมีเก้าอี้สันปะตองมีเก้าอี้สันปะตองหนักกว่าสันทรายไปสองสอง
อืม อืม
องศานะครับ
อืม
อุณหภูมิเมื่อวันเนี่ยนะ ฮะ เมื่อ ความหอมแล้วมันเป็นน้ำมันหอมระเหยนะ ถ้าเจอความร้อนมันก็ระเหยเว้ย
โอ
อ่ะ
้
เป็นธรรมดาเนาะครับ ก็บ่ค่อยหอมไปเหียนะฮะ
นอกจากพันธุ์ข้าวแล้วสิ่งแวดล้อมยังมีส่วนนะ
ใช่ครับสิ่งแวดล้อมนี่ มีส่วนค่อนข้างจะ หนักพอสมควรกึ่งต่อกึ่งอ่ะเนาะ
และที่มันเปิ้นถามจากแม่วางว่ามันเย็นแล้วปลูกข้าวบอกให้ดีมันเป็นเพราะอะไรอย่าง
ครับ หน้าหนาวเอ่อเอาตัวอย่างจากผมก็ได้นะครับผม ปกตินี่ เพาะเข้าที่จะ หว่านเนาะครับ ตกกายนะฮะ
อืม
แช่หนึ่งคืน แล้วก็ไว้บกสองคืน หรือมันเกิดงอกจะดีนะ
อืม
ปีนี้สองบัดได้ครับนะครับ
อ๋อ
สามคืนก่อนมันถึงจะงอก
อืม
เอา แช่หนึ่งคืนเสร็จแล้วเอา ไว้กลางตุ้งเลยเอาไว้บนดินเลยนะ เอา ผ้าพลาสติกเขาปก เอาเฟืองเขาถมแหมกำ
อืม
เพื่อให้อุ่นเมื่อคืน
อืม
เมื่อวันนี้ก็เปิดผ้าพลาสติกออก
อืม
เหลือก็เฟือง
อืม
นี่คืออุ่นที่สุดแหละเมื่อคืน
อืม
อุณหภูมิครับอุณหภูมิต่ำนี้ อย่างนี้คือการเจริญเติบโต ค่อนข้างจะหยัดจ้านะฮะ
อืม
ในพืชทุกชนิดเลยนะฮะ ยกเว้นสัตว์นะฮะ
โอ
สัตว์
้
กลุ่มสัตว์นี่มันจะกินข้าวลำ เนาะ
เออ
ยิ่งหนาวยิ่งกินติ๊กๆนะครับ
ยิ่งหนาวยิ่งมักเนาะ
ครับบางคนไปกินเป็นหมูกระทะหมด
เออ ดู
ครับ
อัน
อุณหภูมิอุณหภูมิมีส่วนนะครับอุณหภูมิประมาณเท่าใดที่เข้า เอ่อ จะทางการเจริญเติบโตนะโดยเฉพาะตั้งหากมาหากมาไข่งอกนะนะ
อืม อืม
มาไข่ยาว ต่ำกว่าซาวนะครับ
อืม
อย่างช่วงที่ผ่านมานี่มัน สิบแปดสิบเก้าสิบหกสิบเจ็ดยิ่งแม่วางใกล้ดอยนะ
เออ
โอ้วันนี้นี่ บ่ค่อยงอกแล้วแล้วก็หากบ่ค่อย บ่ค่อยป่งบ่ค่อย ยืดออกไปหาอาหารนะครับ
อืม
ยังเข้าบันใหญ่เหลืองๆเนี่ย เอาปุ๋ยไปใส่ก็ขึ้นไว้สักน้อยเขียวสักน้อย
เออ
เขาหาก หากบดูดเพราะอย่างมันบดูดเพราะอากาศเย็นอากาศเย็นก็มันมีการ คายน้ำออกทางใบ
อืม
เมื่อบ่คายน้ำออกทางใบน้ำทั้งลุ่มดีขึ้นมาแต่นี่ก็มีแล้วนะครับ
อืม อืม
มีน้อยนะครับเขาก็
อืม
ชะงักหรือว่า บ่ใหญ่สักเตื้ออยู่หันนั้นอยู่ที่เก่าหันนะนะครับ
อืม
ปลูกเท่าใด ยิ่งเอ่อ ปลูกแล้วก็ละไว้บ่ฮื้นน้ำสักเตื้อนี้ อันนี้ซ้ำ บ่ค่อยใหญ่เลยนะครับ
อืม
เหลืองเอาน้ำเติมเข้าไปก็เขียวขึ้นมาสักหน่อย
อืม อืม
รอจนช่วงอากาศอุ่น เข้าก็จะใหญ่ขึ้นมาเหมือนกัน
อืม
นะ
อืม
อุณหภูมินะครับอุณหภูมิเป็นตัว เนี่ยเฮือนเข้ามา มาค่อยงามตัวใดนะครับ
อืม
ต่ำกว่าสาวนะครับ
ต่ำกว่าสาวนี่มีปัญหานะ
ครับ
พอเวลาของรายการห้องสนทนามกวันนี้ก็เสี่ยงแหบดีปากันได้กู้วันการและกะวันพัด สิบสามนาฬิกาห้านาทีแผ่ว สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังและรับชมท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีขอบคุณท่านอาจารย์สกุลมูลคำข้าราชการบำนาญกรมการข้าวครูใหญ่โรงเรียนข้าวและเจ้านาต่างอากาศสถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ท่านอาจารย์สกุลมูลคำ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด เจ็ด หก แปด แปด สี่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด เจ็ด หก แปด แปด สี่ กันได้ใหม่นะเจ้าข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการพร้อมท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีและวิทยากรนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปากกันได้วันการและวันพัด สิบสามนาฬิกาแผ่ว สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณสถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกเหมือนเช่นเคยยินดีเจ้านักที่ติดตามวันนี้สวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ